เหมือนเขาบูลลี่พี่หม่วงเลยอะ
คือ ผมยอมรับอาจจะไม่ใช่คนมีความสาม
เอามาจากไหนลูก เมื่อพี่หนุ่มกรรชัยเป็นการ์ตูนที่ทีโบดูจะใช้ชื่อว่าอะไร
มาจากเรื่องช่องพระอิศวร
อืม
เนี่ยเขาทำคลิปตลกตลกใช่ไหมแล้วก็มีภาคหนึ่งพระอิศวรเอบ้านเอียงแล้วก็มีพี่หน่วงขี่ยานอวกาศมา
อืม อืม
แล้วก็
โอเคยานอากาศอืม
แล้วตอนนั้นก็มีคนอ่ะไอ้นายเขาจะไปซื้อไก่
อืม
พอพี่หน่วงมานายบอกว่าไม่
พี่หน่องเหมือนใคร เหมือนคนนี้ไหม
เหมือน
ไม่มีความสามารถหรอกก็มีแค่เส้นสาย
เหมือนคนนี้หรือเปล่าคะ
ก็เลยจัดการเรื่องพวกนี้ได้
เหมือน
เหมือนเขาบูลลี่พี่หม่วงเลยอะ
คือ ผมยอมรับอาจจะไม่ใช่คนมีความสามารถ
ช่องนี้ดีมากนะคะ ผู้ติดตามเยอะมากด้วยนะเพราะเป็นการแนวการ์ตูน แต่ว่าคำพูดอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เวลาดูกับให้ลูกดูต้องสอนลูกด้วยนะคะ พูดภาษาไทยแต่ทับซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษทุกคน <laughs> อันนี้ไปติดตามได้นะคะ แต่ว่าต้องเวลาดูเนี่ยคือด้วยความที่คำพูดที่เขาพูดนะมันอาจจะไม่ได้สุภาพมาก เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแล้วก็ต้องให้คำแนะนำในการรับชมด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ลูกดูคนเดียวนะ <laughs> ไม่
พี่หน่วงขี่ยานอ
ไม่งั้นลูกจะได้คำที่แบบเอามาจากไหนลูก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะ
พี่หน่วง
ไปดูกันนะครับ